โหแห้ง ปาด โอ้หูอื้อแล้วครับ หูอื้อเลย เอาในความคิดของคุณพ่อในช่วงนี้นี่ เกิดผู้ใดคืออยากทำ เกี่ยวกับการเกษตรนี่ น่าจะจับตัวใดครับ คุณพ่อให้คำชี้แนะคำแนะนำจักหน่อยกัน ครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับ แวะมาเยี่ยมเยียนอดีตผู้ใหญ่บ้านครับ คุณ พ่อสมบูรณ์สังฆบุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ เคย รับใช้นะครับ ประชาชนมาเป็นเวลาอันยาวนานนะครับ ท่านกะเกษียณอายุนะครับ มาอยู่ณ ทุ่งนานะครับ ออกมาจากหมู่บ้าน
ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่
ครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนรายการของช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับ มื้อนี้เช่นเดิมครับผมถาวรย้อนตำนานครับจากซึ่งเป็นช่องที่ให้ความรู้และสาระ บวกกับความบันเทิงนำนะครับมื้อนี้ผมมีโอกาสนะครับ ออกมาทงไรทงหน้าอุ้ยบรรยากาศดีมากครับลมพัดปิววิวครับมีงัวน้อยตัวหนึ่งครับบ่น้อยปานใดนะครับ ออกเท้าๆนะครับกำลังจะเป็นวัยรุ่นนะครับ ทุ่งมื้อนี้ถือว่าจะเป็นฟาร์ม อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าได้ครับ นั่นคือพ่อสมบูรณ์สังฆบุรินทร์นะครับมี การดำเนินชีวิตหลังเกษียณเนี่ย ซึ่งท่านได้ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ผมถือว่าเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีครับก็เลยทางช่องเลยได้มีโอกาสนะครับ แวะเวียนมาหาท่านเพื่อจะขอคำแนะนำเอาละครับมาเจอตัวพอดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับครับ
นี่ครับคุณพ่อ สมบูรณ์สังฆบุรินทร์ครับ
ครับครับครับผม
ถือว่ามีโอกาสดีมากๆที่คุณพ่ออยู่นี่ผมติดต่อคุณพ่อมาบักโดนนี่แหละครับ
ครับครับครับ
นานมากเลยกว่าที่มาเจอกัน
ครับ
ผมได้ข่าวว่าคุณพ่อนี่มาอยู่ทงหน้านี่โดนไปเลยครับนี่ครับทำมันว่า
เงาอยู่ครับเงาอยู่
เรื่องเนี้ยครับเอาสิครับผมจะหาหม่องนั่งคุยกันกับคุณพ่อสักนิดหนึ่งแล้วจะให้คุณพ่อนี่พาชมไปเรื่อยๆว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่ครับตามมาครับครับเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่มีโอกาสได้มานั่งกับคุณพ่อสมบูรณ์นะครับ
ครับ
คุณพ่อสมบูรณ์สังฆบุรินทร์นะครับ
ครับผม
ซึ่งถือว่าเป็น เท่าที่ผมติดตามท่านมานะครับ หมายถึงว่าติดตามการดำเนินชีวิตของท่านมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ปลูกบักนาวครับ ถือว่าเป็นเจ้าแรก แมันบ่ครับ
ครับเจ้าแรกครับในตำในครับ
ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกในช่วงที่บักนาวกำลัง
ครับครับครับ
บ้านบูมซ้ำมันบ่
ครับเจ้าแรกเลย
คุณพ่อคิดจังไดครับจังได้เริ่มต้น ทำธุรกิจเกี่ยวกับบักนาวครับ ขออนุญาตพูดคุยนิดหนึ่งครับ
คือมันเป็นสี่ครับ
มีบันดาลใจจังได
คือ ลูกไส้ผมครับ แกไปทางเกษตรครับไปทางสวนยางทางหยังผมเพิ่นเคยไปทางบ้านม่วงบ้านหยังไปเห็นเขาเจ้าได้ผลบ้านม่วงสกล
โอ้ลูกชายไปทำเกษตร ครับ
ไปเห็นแล้วก็เลยเอาพันธุ์มาจากเพิ่นเป็นแป้นลำไผ่ครับในชนนะครับบักนาว
ครับ ตอนนั้นบ้านล้นตลาดมันบ่
ครับแมนแมนครับ
ถือว่าคุณพ่อนี่มีวิสัยทัศน์เลยนี่แบบนี้เขาเอิ้นว่า
ครับ
vision คือมองการไกล ในขณะที่ตอนนั้นกับว่าท่านว่าขายดีมันบ่
ครับกับพระท่านผู้ว่าสิขายดีบ่ขายดีครับ
ว่าหัวขายดีหรือบ่ดีอ๋อเตรียมพื้นที่สำหรับ
ลองทดลองไปก่อน ครับผม
ปลูกบักนาวคักๆเลยนี่ล่ะ
ครับครับไฟฟ้าบ่ทันได้เข้าครับ
สระมีไปมีพร้อมไป
สาพร้อมครับ
พร้อมกับเตรียมที่ปลูกบักนาว
แล้วบาดาลครับ บาดาลผมมีครับ
บาดาลพร้อม
บาดาลผมมี
ก็คือคุณพ่อมีการเตรียมพร้อมคือว่าเอาจริงล่ะ
ครับเอาจริงครับ
เริ่มต้นคุณพ่อลงจักต้นครับเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นประมาณจัก200ต้นครับ
200ต้นบ่ธรรมดานะครับ
ครับสองแล้วไหม
มือใหม่เนี่ยบ่ธรรมดานะครับการลง200ต้นนี่แปลว่ามี
ครับ ครับ
backup เขาเอิ้นว่าเมื่อกี้เว้าถึงลูกชายเห็นบ่
ครับครับครับ
ลูกชายจบมาเกี่ยวกับการเกษตร
กบ่ได้เกี่ยวกับการเกษตรแต่ว่าเราเดินทางนี้ไหมครับ
อ๋อก็คือบักนาวนี่ถือว่าได้ผลสุดยอดแล้ว
สุดยอดครับ
หลังจากบักนาวแล้วคุณพ่อนี่ได้ยินข่าวว่ามาปลูกบักแข้ง
ครับแมนครับแมนแมน
มาเขาเอิ้นหยังคือบักเขือ
บั กแข้งเกียพ่วงครับเกียพ่วงครับถูกมาผมก็เลยวางแผนครับ
บักเขือพ่วงคือพ่วง เขือพ่วงอ๋อถือว่าคุณพ่อนี่ บ่มันดำน้ำหรืองูปลาเลยครับคือนอกจากความตั้งใจแล้วนี่ก็มีโอกาสจะบังเอิญหรือไม่พ่อ
บอ กะบังเอิญครับผมได้เข้าไป
ที่ได้เข้าไปอบรม
ครับครับครับเพิ่นส่งไปครับทาง
ประกอบกับคุณพ่อกำลังทำการเกษตรอยู่พอดี
ครับผม
ประจวบเหมาะ
นะครับ
แล้วคุณพ่อก็มาดำเนินการมาคือพ่วงแล้วคุณพ่อมาจับตัวใดต่อครับ
ก็เลี้ยงงัวครับเลี้ยงงัว
งัวนี่
งัวนี่เป็นเสริมซื่อ
จริงๆแล้วคันว่าไปแล้วแป๊บเด้
ๆครับครับ
แต่ว่างัวนี่มันโดนนะครับคุณพ่อ
ครับ
แล้วคุณพ่อที่เอาตัวไหนที่มาเป็นการหมุนเวียนเงินในครอบครัวนี่มีตัวอื่นอีกป่ะครับ
มีครับเนี่ยคือหนองนี่ครับปลาครับปลาครับ
อ๋อ เอาสิครับผมกับคุณพ่อนี่จะพากันเดินแล้วพูดคุยกันไปเรื่อยดีป่ะ
ได้ครับได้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 
เพื่อที่จะ ไปบังบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับตามมาเลยพ่วงนะครับคุณพ่อจะมาลงเกี่ยวกับปลาคุณพ่อลงปลานี่
ครับครับครับผม
สระนี่ขนาดจักประมาณเท่าไหร่ครับ
ไร่หนึ่งครับผม
ไร่หนึ่งติ
ไร่หนึ่งครับทั้งครับ
แล้วความลึกเลยคุณพ่อความลึก4 เมตรที่ 4 เมตรที่คุณพ่อมุ่งนี่
4 เมตรครับผม4เมตร ตอนนี้ต้องมาพอไว้ก่อน เขา ไก่กระช่างปลาครับ
ข้างล่างมีอย่างบ่เนี่ย
บ่มีพอคือผมรื้อออกแล้วคือให้มันโตแล้วมันไก่ตายแล้วผมก็ปล่อยลงในสา
โอ้เลือกแล้ว อ๋อจริงๆแล้วที่เป็นกระชังปลาที่จับลูกป่ลาไว้เห็นบ่
ที แมนครับพอพัน
อ๋อพอพันไว้ก่อน
ครับครับครับ
แล้วจังคอยเอามันออกไป
ครับแมน
อ๋อปลามาลงเนี่ยเฮาต้องเอาปลาประเภทใดครับมาลงบ่มันใส่มั่วซั่วตายเบิดได้ครับหรืออัดกัดกันได้แม่นบ่
คือปลา
ต้องเอาประเภทใด
เรียกมานี่หนึ่งปลาบึก
ปลาบึก
นี่บ่กินปลาน้อยมันกินพืชนะครับนี่พ่อมาเลี้ยงครับ
นี่ครับต้อง ปลาบึก
แต่ว่าคันปลาจระเม็ดมาบ่ได้ตายเบิดหมู่อื่น
ตี ตอนนี้ที่คุณพ่อนี่เอาปลาลงนี่มีประเภทใดแน่ครับ
หนึ่งปลาตะเพียนสองปลานิลปลาทับทิมปลาบึกแล้วก็เอิ้งปลาปึ้งหรือปลาอย่างไรครับถุงดำ
ตะเพียนปลานิล ทับทิม ครับ จริงๆแล้วเอาว่าปลานี่ถือว่า มีแขกไปไทมาซื้อไปทำมาทำกินอยู่เรื่อยเห็นบ่
แบรนด์ครับใครมีอะไรมาเยี่ยมมายามกะเอาเลยตามสบาย
อยู่เรื่อย คือตัวนี้ถือว่าเป็นตัวทำแรกสุดแรกเริ่มเดิมที่ได้นะครับ
เงินได้ ครับ
ก่อนคุณพ่อจะเอาหมูเข้ามาเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการเกษตรของคุณพ่อเนี่ย คุณพ่อคิดว่าจะเอาเขามาจากโตกันในเบื้องต้นเลยเริ่มแรก
เบื้องต้นผมเอาแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์มาสองแม่ผมบ่กล้าซื้อลูกหมู
โอ้เอาแม่มาเลยติ
ครับ เอาแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ญี่ปุ่นครับ
จะได้คิดว่าเอาแม่พันธุ์เขามาครับมันคิดว่าคือกันเลยครับตรงนี้
คันเอาแม่พันธุ์เขามาปุ๊บ
ครับ
ถ้าเขาทับเขาหยังแล้วนี่ก้อนที่เกษียณเนาะก้อนเบิดว่าลานี่เอาแม่พันธุ์มาก่อนผมเห็ดสร้างโค้งสร้างคอกสองแม่ครับ
ครับครับ สองแม่ติ ครับ
แล้วมันออกมาสี่รุ่นแล้วครับนี่
โอ้เอาแม่พันธุ์มา
ครับ
แล้วมาทับ
มาทับแล้วก็บ่ต้องซื้
หลังจากนั้นกะออกลูกออกหลาน
อลูกหมู นี่ลูกหมูนี่
โอ้ นี่ผมกำลังคิดตามคุณพ่อครับว่าบางคนนี่ซื้อลูกมาเลยแม่ถ้าผมคิดเองกับผมก็จะซื้อลูกมาเลี้ยงเลยเด้
ถ้าซื้อมานี่
เอาครับมีขอได้ขอเสียจังไดครับ
ตัวละ 1,800พุ่นนี่ครับ
ตัวละ1,800
เขาต้องลงทุนตัวนี้
ครับ
ถ้าเขาทับแค่600 บาทแม่นบ่ล่ะ
ครับแต่แม่มันเด้
แม่มันที่ผมซื้อมาตัวละหมื่น
โอ
15,000ตัวนึงแล้วก็อีกตัวนึงก็7,000ก็มาเลี้ยงมันใหญ่ขึ้นมา
้ แต่พอจะออกปุ๊บแม่มันยัง
แซมกันมา แม่มันยังแถมได้ลูกอีก
แถมได้ลูกอีกบ่ต้องจ่ายเงิน1,800
แม่น
โอ
เฮาซื้อแต่หัวอาหารซื้อแต่ห้ำซื้อแต่พวกมันนี่มาเลี้ยงครับ
้ นี่เป็นหลักคิดครับนี่เป็นหลักคิดครับเอาไปคิดได้นะครับหากผู้ใดจะเฮ็ดครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าตรงนี้ถือว่าผู้ใดเพิ่นเห็นมาก่อนประสบความสำเร็จด้วยหลักคิดแบบใดเฮาก็เอามา เทียบเคียงเลียนแบบหรือต่อยอดได้นะครับตอนนี้คุณพ่อเอามาทับนี่เริ่มต้นเลยนี่ จักแม่นะครับสองแม่บ่
สองแม่พันธุ์ครับผม
ออกแม่ละจักโตครับตอนแรกเลย
แม่หนึ่งที่แรกออก13ตัว
13ตัวนี่ถือว่าสูงสุดบ่
แล้วผมก็ขนไปแล้วก็ส่งไปแล้วอีกแม่ที่สองก็ออกอีก13ตัวคือเก่าแม่น
13มันเป็นเลขล็อกบ่ครับ13หรือว่า
ก็บ่ฮู้ครับมันออกท่วมกัน คือออกทอกันแม่สองแม่
จริงๆแล้วตามประสบการณ์และความรู้ของพ่อที่อบรมมานี่หมูต้องออกลูกจักโตครับมีชัดเจนบ่
คือนมมันที่ประมาณ14 15นมยัง14นมจังซี่นะมันก็
ครับ 14ติ
แม่นครับประมาณนั้น
ซึ่งอาจจะ14เต็มเลยก็มีเห็นบ่
ครับอายุนี่
ประมาณ
ประมาณ แต่ผมซื้อมาก็เป็นแม่พันธุ์เนาะกับ
ถึง10ปีบ่
โอ้ยยัง เดี๋ยวนี้ประมาณจะ3 ปี2 ปีเนี่ยแหละเขาว่าเลือดของเขามันดีนี่นะเขาจึงแนะนำหมูมา
อายุหมูมัน อยู่นี่มีตัวเมียจักตัวครับคุณพ่อนับเบิ่งแล้ว
ตัวเมียอยู่ประมาณ7ตัว
7ตัวนั่นใน7ตัวนี่สามารถเป็นแม่พันธุ์ได้เบิดเลยบ่
แม่ กะเขาก็คัดเอาจากจังซี่แหละตัวที่มันจังซี่
เบิ่งลักษณะบ่ติเอาละครับตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการครับหลังจากคุณพ่อพาผมนี่เดินชมครับ
แม่นครับ
ชมหัวชมสวนหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณพ่อ มาทำการเกษตรหรือเขาเอิ้นว่ากสิกรรมมันบ่
ครับครับ
กสิกรรมคือทั้งมีเลี้ยงสัตว์ทั้งมีปลูกพืชหลายสิ่งหลายอย่างหลังจากเกษียณมาหรือแม้แต่ก่อนเกษียณคุณพ่อก็บ่เคยหยุดนิ่งครับที่จะทำการเกษตรแบบค่อนข้างจะว่ายั่งยืนก็ว่าได้ครับเพราะว่า รุ่นต่อรุ่นหลายต่อหลายสิ่งหลายอย่างต่อมาฮู้แล้วครับจนมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะครับเสริมเข้ามาทำให้คุณพ่อนี่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่เป็นแบบอย่างให้ท่านได้เห็น ดังที่รายการนำเสนอท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับแฟนรายการหากต้องการที่จะ ทำแบบคุณพ่อบ้างนะครับ หรือความรู้บ่เพียงพออยากจะมาศึกษากับคุณพ่อนี่พ่อจะมาปรึกษาได้บ่ครับคุณพ่อ
ได้ครับได้ครับได้
ที่บ้านไหนกันครับตรงนี้
บ้านปลายไร่ครับหมู่ 14ตำบลสะโกกอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามครับ
บ้าน ฟังชัดๆครับ สามารถมีเบอร์โทรติดต่อตรงนั้นมาครับคุณพ่อบางคนอาจจะอยากได้หมูหรืออยากมาซื้อปลาหรือว่าอยากซื้อเกี่ยวกับกีซ่องกีซ่อนที่ได้มือละหลายต่อหลายโลนี่เบอร์โทรไหนครับคุณพ่อครับ
เบอร์โทรครับ085ครับ216 6335ครับ
นี่ครับฟังไว้ครับ สามารถติดต่อมาพูดคุยครับ จริง ๆ คุณพ่อสมบูรณ์สังฆบุรินทร์เนี่ยท่านถือว่าเป็นคนที่บ่แพงความรู้ครับ ถือว่าเป็นคนของประชาชนครับ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ประเทศชาติขอให้มันเจริญรุ่งเรืองด้วยการทำมาหากินของ ชาวบ้านนะครับ ได้มีอยู่มีกินได้ดำรงชีวิตอย่างราบรื่นนะครับ ท้ายสุดครับทางช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับ คงจะกล่าวขอขอบคุณคุณพ่อ ผู้บ้านคืออดีตผู้บ้าน สมบูรณ์สังฆบุรินทร์ไว้ในโอกาสนี้ที่ให้ความรู้และ ทางช่องรายการฝากไปถึงท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนรายการได้รับรู้รับชมกันมาโดยตลอดขอบคุณคุณพ่อไว้ในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ปลา
เสียงปลาอย่างนี้
นี่มันปลา
ชัยภูมิเมืองเลยสิพาไป หนองบัวลำพูเมืองใหม่